สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกันหนึ่งคลิปครับ นี่ คลิปนี้มาดูเจ้า สามศูนย์ วี ทู เวอร์ชันสองตักทรายใส่ดำสิบล้อ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ลูกผสม เจ้าสายฟ้าลูกผสมครับ วันนี้มาขับแมคโคร โดยจานต๋องครับ วันนี้จานต๋อง จานพลไปขับแมคโครเล็ก นี่ครับ ตักทรายไปลงถนนคอนกรีตครับ เราจะเทคอนกรีต ก็สายฟ้าลูกผสมอีกแล้ว จานไก่ นี่ ไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปกับจานไก่ครับ ผมจะไปรถเกรด ให้จานไก่ไปส่งที่รถเกรดครับ โอ้ เต็มแล้ว อืม อืม มาดูสไตล์การขับรถของจานไก่อีมีสลัดอีเท่ เอ้ยดูสไตล์การขับรถของจานไก่ครับ เอ้ยไอ้เลือดได้ของด้วยเอ้ย นี่ โอ้หาไว้โค้งที่หนาวแล้ว โอ้ นะครับ เจ้าหลงสายฟ้าลูกผสม อันนี้โอ้ยเกียร์คูลเลอร์
เกียร์คูลเลอร์
เกียร์คูลเลอร์ เกียร์ฟูลเลอร์ตั้น
เกียร์ที่ไหนเกียร์แปดขึ้นบน
เกียร์แปดขึ้นบนครับ นี่ นี่ระบบระบบนี่ระบบระบบมัดลวดครับนี่
เอา
ยี่มัดลวด นี่เมื่อคงค้างหมดแล้วเนี่ย แต่รถกี่ปีแล้วนี่หลายปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิด
รถสายฟ้าครับ FUSO สายฟ้าตัวแรก
เกิดมาเห็นเลย
ยิกีทาเขาว่าเกิดมาเห็นเลย เออเสียงเทอร์โบไหม นี่ ยิงไว้เลยครับ นี่ มันไปยะค่ะ
ยาวเอง
นี่ เสียงโปโลดังฟิตฟิตเลยครับ ว้าวว้า โอ้ สิ่งแท้ <laughs> เจ้าลูกผสมสายฟ้า <laughs> ประตูเขียว เบสองปืนเลยเด้อ
ล้มมาแล้วสามครั้ง
เออล้มมาแล้วสามครั้งคันนี้ ล้มก็ยังสู้ต่อครับลุกมาสู้ต่อ
เจ้าสุดยอดคุณปู่ด้วยนี่
<laughs> จุดยอดคุณดู ล้มสามครั้งก็ลุกมาสู้ต่อครับ ก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว
เพื่อนๆเขาเขาไป แรงโชว์หมดแล้ว
<laughs> อืม พวก เพื่อนๆเขาไปมีลูกมีเต้าลากกันหมดแล้วครับตัวนี้ยังไม่มีลูกลาก <laughs> เออ ก็อีกคันหนึ่งก็กำลังเอาไปทำลากลูกอยู่ครับเหลือคันเดียวครับ เจ้าสายฟ้าลูกผสม เออ แรง เออ
วิ่งตามป่าได้ยินเสียงวู้ยเขากลัวเลย
อืม อืม
นึกว่าจะรถทหาร
เออ รถฮาน
รถทหารและควันจน มันระเบิดลงไป
รถย่างไก่เออรถย่างไก่ควันเยอะ อืม ไอ้จุดซอยนี้ อ๋อ นะครับให้จานไก่ไปส่งที่รถเกรดครับก็อาศัย เกาะไปด้วย
อะไรอะไรใหม่แล้ว
โอ้นั้นรถของรองเปิ้ลนั่นซันนี่ ร้อยสามห้า ลง ไปเลยไปเลย โอ้ใหญ่น้อยเดี๋ยวนี้ น้อยเสียคน เออ โอ้โหโลโหโลไกล อันนี้ก็รถรองเปิ้ลตอนนี้ นี่ เจอหกล้อคนรถไถครับ เจอซอยแคบเบียดกันหน่อย เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม
สวัสดีครับ